สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มาแนะนำวิธีเปลี่ยน brake pad นะครับ หรือว่าผ้าเบรก ผมใช้เบรก Shimano อยู่นะครับ ซึ่ง Shimano ก็ส่วนใหญ่จะใช้ผ้าเบรกด้วยกันได้ แต่ต้องดูประเภท disc นะครับ ว่า disc สามารถที่จะใช้ brake pad เรซินหรือว่า brake pad ที่เป็น metal เป็นโลหะนะครับ หรือว่าจะเป็น brake pad ที่เป็น combine ก็คือผสมระหว่างเรซินกับโลหะ ซึ่งเรซินกับโลหะเขาจะมีคุณสมบัติต่างกันนะครับ ตัวอย่างที่ผมให้ดูนี้จะเป็น Shimano SLX M666 นะครับ เป็นรุ่นเก่าแล้ว ตัวนี้เป็นรถ Trek นะครับ 6900 ปี 2012 นะครับ brake pad ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ อยู่ข้างใน ตัวเบรกก็จะเขียนเลยว่า SLX นะครับ แล้วก็โรเตอร์หน้าหลังจะไม่เท่ากันของผมโรเตอร์หลังเนี่ยจะเป็น 160 มิลนะครับ Center lock ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น 180 มิล Center lock เหมือนกันนะครับ ตัว retainer pin นะครับ ตัวสลักยึดหมุดยึดนี้นะครับ ก็จะมีตัวล็อกแบบใช้เป็น เหมือนกับเป็นแหนบลวดนะครับ แหย่เข้าไปแล้วก็ง้างตรงปลายออกให้มันบานออก แบบนี้ก็คือจะทำให้ตัว brake pad ข้างในเนี่ยครับไม่กระเด็นหลุดออกมาเวลาปั่น เวลาจะเอาออกเราก็ต้องเอาคีมบีบปลายนะครับ แล้วก็ดึง นะฮะตัวลวดนี้ออก แล้วก็ยกชุด brake pad กับสปริงเนี่ยขึ้น แล้วก็ drop in เข้าไปใหม่นะครับ จริงๆผมก็อยากจะเปลี่ยนโรเตอร์หน้าหลังให้เป็น 180 มิลในรถ Cannondale ของผมนะครับ แต่ว่ามันไม่มีอะแดปเตอร์ตัวนี้ตัวยกเนี่ยนะครับ คืออันนี้ใช้ 160 ก็คือยกแค่นี้นะครับ นิดเดียว ยกขึ้นมาจากตัว base ของตัวโครงนะครับขึ้นมา แต่ว่าถ้าเป็นตัว 180 เดี๋ยวไปดูข้างหน้าว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นโรเตอร์หน้านะครับของ Shimano SLX นะครับ M666 นะ ก็ ตัวโรเตอร์นะครับจะมีขนาดใหญ่กว่าด้านหลัง ตัวนี้โรเตอร์จะเป็น 180 มิลนะครับ เป็น center lock เหมือนกัน ส่วน brake pad นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ เป็นเรซิน ใช้หมุดที่เป็น สลักยึดนะครับ แบบเป็นลวดบีบ เราต้องสไลด์ตัวนี้ดึงออกนะครับ ด้านนี้ เสร็จแล้วก็ยกชุดสปริงกับชุด brake pad หรือว่าผ้าเบรกเนี่ยออกมา ส่วนด้านหน้าก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ ตัวยก ให้ตัว brake caliper นะครับ หรือว่าตัว ก้ามเบรกนะครับ ยื่นออกมาจากตัวโครงทำให้สามารถใส่โรเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น 203มิลลิเมตรก็คือจะออกมาอีก ก็ต้องใส่อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ สีดำเนี่ยยื่นออกมาอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ตัว 160 มิลเนี่ย อันนี้ก็ต้อง ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะต้องแคบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน เบรกนะครับใน Cannondale นะครับ ใช้ brake pad อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ คราวนี้มาดูที่รถนะครับ อีกคันหนึ่งของผม ตัวนี้มันใช้เบรก Shimano Deore XT นะครับ M8100 ก็จะเป็นเบรกรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็จะมีตัวยึดไม่เหมือนกันกับคันตะกี้ คันตะกี้เป็น SLX M666 เป็นรุ่นเก่านะครับ อันนี้เป็นเบรก อันนี้เป็น SLX M666 รุ่นเก่า ตัวนี้เป็น XT นะครับ M8100 รุ่นใหม่กว่า มีวิธียึดตัวหมุดขวางเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ทรงเบรกก็ไม่เหมือนกัน วันนี้ที่ผมจะเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนเป็น Disc Brake Pad นะครับของ Shimano ตัวนี้จะเป็น Disc Brake Pad แบบมีครีบนะครับ J02A ICE Technology ทั้งคู่นะครับ Deore XT SLX FA Offline นะครับ ก็จะมี brake pad ที่มีครีบนะครับระบายความร้อน ซึ่งข้างหนึ่งเนี่ยนะครับ ข้างหนึ่งก็คือด้านหน้า 1 อัน ด้านหลัง 1 อันนะครับ คือคู่หนึ่งดีกว่าไม่ใช่ข้างนะครับ คู่หนึ่งก็จะประมาณ 400-500 บาทนะ อันนี้ 400 บาทนะครับ ก็ซื้อมา 2 คู่ เพราะว่าต้องใช้ ด้านหลังคู่หนึ่งด้านหน้าคู่หนึ่งนะครับ เบรกซ้ายขวา มันจะมีคำ เตือนบอกไว้เลยว่าให้ใช้เบรกแบบไหนนะครับ ซึ่งเบรกแต่ละยี่ห้อนะครับ ตัว brake pad กับจานเบรกเนี่ยมันออกแบบมาให้ใช้กับบางเฉพาะบางประเภท อย่างถ้าเป็น Deore เฉยๆนะครับ จะใช้ต้องเป็นผ้าเบรกเรซินอย่างเดียว แต่ถ้าเป็น พวก SLX XT XTR พวกนี้จะเป็นเรซินก็ได้เป็นเมทัลก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะใช้เรซินนะครับ เพราะว่าเสียงเบรกมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ นะครับ แล้วคุณภาพในการเบรกก็ค่อนข้างดีอยู่ อันนี้เป็นโรเตอร์หลังนะครับ 160 มิลเหมือนกัน นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ Japan ส่วนรุ่นของโรเตอร์นี้จะเป็น SM นะครับ SMRT 86S นะครับ ก็จะเป็นขนาด 160 มิลทั้งหน้าทั้งหลังเลย ตัวล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับ นอกจากจะเป็น brake pad ที่จะเปลี่ยนนะครับ จะเป็นแบบเดิมก็ได้ หรือจะเป็นแบบมีครีบก็ได้นะครับ นี่ผมจะเปลี่ยนเป็นแบบมีครีบ ก็จะมีหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมอันนี้ก็จะเป็นของ Gorilla Grip นะครับ ทนดี หัวมันไม่ค่อยสึกง่ายนะครับ แล้วก็คีมนะครับ หรือว่าตัวปากคีบนะครับ pliers เดี๋ยวมาทำให้ดูว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ตัว brake pad นะครับ ก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวสปริง ตรงนี้นี่คือสปริงนะครับ เดี๋ยวลองซูมให้ดู นะครับ อันนี้คือสปริง เป็นแหนบสปริงนะครับ เป็นโลหะแบบทำให้ตัว brake pad ไม่ชนกับตัว disc นะครับ อ้าออก แล้วก็จะมีตัว retainer นะครับ ก็คือเป็นตัว สลักยึดนะครับ ทะลุ โบลขวางนะครับ แล้วก็จะมีอีกก็คือตัวนี้เป็นตัวล็อกไม่ให้สลักมันถอยหลังนะครับ ซึ่งอันนี้จะต่างกับ SLX ตะกี้คือเป็นตัวหนีบแล้วดึงออกเลย แต่อันนี้ต้องดึงไอ้ลวดนี้ออกก่อนนะครับ จะใช้ตัวปากคีบดึงก็ได้หรือจะใช้มือดึงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ สลักเนี้ยออกนะครับ ด้วยการดึงออกนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เจ็บมือถ้าใช้ปากคีบนะครับ เราดึงตัวสลักนี้ออกนะครับ ระวังหายนะครับ ก็หาที่เก็บให้ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาหกเหลี่ยมขันตรงนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ตัวโบลต์นี้ออกนะครับ คราวนี้ก็จะขันตัวโบลต์นี้ออกนะครับ ด้วยการ คลายสกรูนี้นะครับ คลายสกรูออก แล้วก็หมุนเอาตัวโบลต์นี่ครับถอยหลังออกมา มันจะเป็นเกลียวอยู่นะครับ มันไม่สามารถจะสไลด์ออกได้ต้องใช้เครื่องมือช่วยถอดนะครับ หลังจากที่เราเอาโบลต์นี้ออกก็สไลด์ตัวโบลต์นี้ออกมานะครับ แบบนี้ ระวังพวกชิ้นส่วนพวกนี้หายนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราเอาตัว brake pad หรือว่าเป็นผ้าเบรกออกเนี่ยต้องระวัง มือไปโดน disc นะครับหรือว่าโดน brake pad ด้วยเพราะว่ามันจะมีน้ำมันจากมือเราเนี่ยหรือว่าน้ำมันจากพวก ฝุ่นทรายอะไรอย่างเงี้ยที่ติดอยู่ตามมือนะครับหรือตามโซ่เนี่ยกระเด็นเข้าไปข้างใน เพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยนะครับ ก็หยิบตัว brake pad ออกมานะครับ พร้อมสปริงเลย หลังจากที่เราดึง brake pad ออกมานะครับ ก็จะเจอกับตัวสปริงนะครับ เป็นสปริงแหนบโลหะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัว brake pad เองก็จะเขียนไว้เลยว่า Rasin นะครับ G03A Rasin นะครับ ก็ระวังไปโดนตัว disc ข้างในนะครับ ตอนนี้จะเหลือแต่ disc กับตัว Caliper แล้ว เป็น pot นะครับ สีขาวๆที่เห็นนะครับ เห็นไหม นะครับ ซึ่ง pot นี้ก็จะออกแรงบีบนะครับ มาที่ตัว pad ที่เป็นรอยดำๆอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัว pad ก็จะถูกบีบเข้าหา disc ส่วนสปริงนี้จะเป็นตัวง้างออกนะครับ เมื่อเราไม่กดเบรกเนี่ย มันก็จะอ้าออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น brake pad อันเก่าที่ใช้งานมันยังไม่นานเท่าไหร่ แต่สึกมานิดนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา brake pad หรือว่าผ้าเบรกอันใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ในเซตนะครับก็จะมีหน้า brake pad นะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีอาการสึกหรออยู่นิดนึง แล้วก็ตัวใหม่จะมีครีบระบายความร้อนแล้วจะมีขนาดใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวเก่าก็จะไม่มีนะครับเป็นแบบธรรมดา เดี๋ยวเราลองมาดูกันตัว brake pad เนี่ยจะมีบอกเลยว่า L คือด้านซ้าย R คือด้านขวานะครับ โดยเราแยกแยะก็คือเอา ด้านหน้ารถเป็นเกณฑ์นะครับ คือด้านหน้ารถนะครับ เราหันหน้าไปข้างหน้า เราขี่รถอยู่เนี่ย ซ้ายก็คือซ้ายมือเรา ขวาก็คือขวานะครับ อันนี้เป็น J02A นะครับ เป็น brake pad รุ่น J02A เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งเข้าไปดูว่าทำยังไงนะครับ ส่วนแหนบสปริงใช้ของเดิมได้หรือใช้ของใหม่ที่ให้มาในกล่องก็ได้นะครับ ระหว่างติดตั้งนะครับ ก็คำเตือนก็คืออย่าพยายามไปจับโดน disc นะครับ แล้วก็อย่าบีบ ลีเวอร์หรือว่าบีบเบรกเล่นนะครับ เพราะมันจะทำให้ตัว piston ยุบตัวเข้ามาแล้วเราต้องหาอะไรมางัดอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับ จะเขียนว่า L กับ R เราก็จะเอาตัวสปริงใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาอีกด้านประกบ แล้วก็สอดเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ล็อก พอเราประกบเสร็จนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวสปริงก็จะออกแบบมาให้ง้างตัว pad ออกนะครับจากกัน แล้วก็ครีบนี้ก็จะเป็นส่วนที่ใช้ระบายความร้อน แต่ตัว disc นี่เป็น disc ที่ไม่มี ครีบระบายความร้อนแบบเหมือนกับพวก XTR นะ เดี๋ยวผมก็จะบีบแล้วใส่เข้าไปนะครับ สไลด์เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ข้างซ้ายสไลด์ลงไป แล้วก็เดี๋ยวเอาข้างขวากับสปริงแหย่ลงไปนะครับ ตอนนี้ผมใส่ข้างซ้ายกับข้างขวาแล้วนะครับ สปริงก็บีบ นะครับ แล้วแหย่ลงไป ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ มันจะค่อยๆเคลื่อนตัวลง พอสุดแล้วก็จะเข้าที่แล้วนะครับ จากนั้นก็จะเอาโบลต์ขวางเข้าไปนะครับ อันนี้ยังไม่ลง ต้องลองเล็งๆดูนะครับ ขยับขยับดูหน่อย ระหว่างการติดตั้งนะครับ จะมีทริคก็คือใส่ brake pad เข้าไป 1 อันก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ข้างซ้ายก็ได้นะครับ แล้วก็เอาแผ่น brake pad อีกข้างหนึ่งนะครับ พร้อมสปริงเนี่ยมาใส่ สังเกตดูว่าตรงมุมนะครับ เห็นไหมมันจะมีตุ่มเหลี่ยมๆนะครับสองฝั่งเลยซ้ายขวา ตัวนี้จะเป็นตัวดันนะครับ ไม่ให้ตัวสปริงเนี่ยเลื่อนขึ้นมา เวลาเราใส่เข้าไปนะครับ เราต้องดันตัวแผ่นอันนี้เข้าไปข้างในนะครับ แบบนี้ มือเดียวจะจัดการยากนิดนึงนะครับ สไลด์เข้าไป นี่นะครับ ก็วางแบบนี้นะครับ ถ้าเราดันตัวสปริงจากด้านบนเนี่ย มันจะติดตัวไหล่เนี่ยนะครับ ติดตรงนี้นะครับทำให้มันดันลงไม่ได้ เราก็เลยต้องวางเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็บีบสปริงนะครับสองฝั่งนี้นะครับ เข้าไปแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ มันถึงจะใส่ได้ ระหว่างใส่อาจจะต้องหาอะไรแบนๆเขี่ย เช่นไขควงอะไรนะครับ เขี่ยให้มันยุบแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะติดนะครับข้างบนไม่ให้มันเลื่อนขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเราสอดจากด้านบนเนี่ยมันจะติดไอตัวไหล่เหลี่ยมๆนี้แหละนะครับ เหลี่ยมมุมนี้นะครับ ตรงมุมเนี่ยที่นิ้วนางผมเนี่ยเห็นไหม หลังจากติดตั้งตัว brake pad นะครับกับสปริงเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองเช็คดูว่ามันคงที่อยู่ที่เดิมไหมนะครับ แล้วเราก็สอดตัวโบลต์นะครับ เล็งให้ตรง แล้วก็เอาโบลต์แหย่เข้าไปนะครับ ให้ตรง แล้วก็หมุนสกรูเข้าไป เสร็จแล้วก็ใช้ตัวไขควงนะครับหกเหลี่ยมเนี่ยประแจหกเหลี่ยมอันเลนเนี่ยขันเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นการติดตั้งสำหรับมือใหม่นะ ที่ใครที่แบบทำเองที่บ้านนะครับ ขันพอตึงๆนะไม่ต้องแน่นมากนะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วก็เอาตัว retainer นะครับ หรือว่าตัวลวดที่ใช้ล็อกตะเกียนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะ ก็ดันเข้าไปนะครับ จากด้านบนก็ได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นเบรกที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็คือตัวครีบเบรกนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเป็น ICE Technology นะครับ ตัวโบลต์ขวางสปริงอยู่ข้างในแล้วนะครับ แล้วก็ตัว retainer หรือว่าตัวหมุดล็อกนะครับ ก็ติดตั้งแล้วด้วยทั้งสองฝั่งเลย เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็น Shimano XT M8100 นะครับ แต่โรเตอร์เป็นโรเตอร์ SM-RT86S นะครับ น่าจะเป็น XT รุ่นเก่านะครับ แต่ถ้าเป็นโรเตอร์ตัวใหม่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ชื่ออะไรอะไรไม่รู้เป็นแบบ Center Lock นะครับอันนี้เป็นแบบ 6 pot ธรรมดา เพราะว่า Lefty ของ Cannondale มันใส่ Center Lock ไม่ได้นะ ต้องใส่ 6 pot อย่างเดียว ถ้าจะใส่ disc rotor ใหญ่กว่านี้ก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ยกตัว disc ให้ห่างออกมาอีกนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นี่เป็นการติดตั้งแบบมือใหม่นะครับ ลองทำดูที่บ้านดูนะ